หน้าจะได้รับรางวัล The Best of ธนบุรี <laughs> รางวัลเยอะเลยมี2รางวัลนะคะรางวัล The Best of ธนบุรีแล้วก็รางวัลอะไรนะสมาพันธ์ได้2รางวัลนะคะทุกคนคือได้รางวัลอีก2รางวัลนะคะ จะไปรับรางวัลเดือนหน้านะคะเดือนหน้าได้2รางวัลเลยทุกคนดังนั้นแล้วคือพอได้รับรางวัลที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบต้นแบบหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้รับความรู้พอได้รับความรู้ปุ๊บเอามาแชร์ในห้องไลฟ์ทุกคนนะคะแล้วถ้าเกิดว่าท่านไหนไปทำแล้วได้มาได้ยังไงนะคะแล้วก็ติดตรงไหนนะคะมาบอกกันได้เลยนะคะมาแบบอะไรนะนะคะมาถามมาขอคำแนะนำได้นะคะ อันนี้ก็แบบเป็นขิงทุกคนเหลือเวลาอีก20 นาทีเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน <laughs> เดี๋ยวเพื่อนจะเบื่อแล้วนะคะ <coughs> มานะคะเดี๋ยวขอกินก่อน เห็นไหมว่า คืออุ่นๆอะไรนะแสงอุ่นๆยามเช้านี่มันทำให้เราแบบ สดชื่นนะคะเห็นไหม มีความสดชื่นมีคือแสงอ่ะมันเป็นสิ่งสำคัญแล้วเราไม่ต้องไปหาที่ไหนเลย หาที่ว่าเรารู้ว่าจับจุดได้คือเวลาแค่นั้นเองนะคะทุกคน แต่บางคนไม่รู้มันก็จะทำให้เราไปหลงทางโอเคนะคะเดี๋ยวเราจะไปนะคะ <coughs> ข้างนอกนะคะอีก20 นาทีเราก็จะแบบเดี๋ยวจะเบื่อกันตรงมุมนี้นะคะ เอาคุณเตือนใจนะคะไป พัก <laughs> คุณเดี๋ยวคุณเตือนใจไปขึ้นไลน์นะคะทุกคน นะคะมานะคะเดี๋ยวตะเร็วต่อมาต่ออีก10อีก20 นาทีนะคะคือไล่ยาวแท้ละสาววีโอ <laughs> ปะออนนะคะมันจะต้องไล่ยาวนะทุกคนนะคะเคล็ดลับของการเป็น ยูทูบเบอร์ที่เก็บเวลานะทุกคนมันจะต้องแบบ ทำให้การฟีดดันนะคะจะต้องประมาณ90 นาทีขึ้นไปนะคะ จริงๆนะคะ90 นาทีขึ้นไปมานะคะต่อนะคะ เดินทาง let's go อีก20 นาทีเราจะไปเดินทางดู ไปดูแล้วไปดูชมพู่ไปดูชมพู่นะคะไปอัปเดตชมพู่เอ๊ะมันถึงไหนแล้ว ติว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 นะเด้อนี่นะคะจะผ่านอะไรเอ่ยอันนี้บ้านสาววีโอนะคะ จะผ่านต้นไม้ดอกไม้นี่มีดอกไม้สีชมพู มีดอกไม้สีชมพูสวยๆนะคะ ลมก็ประมาณนี้จังหวัดชลบุรีนะคะ ลมก็จะแบบวิววิวประมาณนี้ มาเด้อเนี่ยตามมานะคะ เจอต้นไม้เจอดอกไม้สีชมพูเจอชาอุ่นๆ นี่ทุกคนเห็นไหม ชาอุ่นๆนะคะ ทำได้หลายอย่างนะ พี่เกษตรบ้านๆก็ทำได้นะคะ ชาต้นฟิกเนี่ยชาฟิก <laughs> นะคะทำได้แล้วก็มา เจอดอกไม้นะคะ เจอดอกไม้ลมเริ่มแรงแล้วเด้อนะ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 มาเป็นพักๆเนี่ยเห็นไหม ลมมาเป็นพักๆเนี่ย ลมมาเป็นพักๆเป็นทอดๆเป็นพักๆนะคะ นะคะใช่ไหมป้าออนป้าออนขอบคุณนะคะ ป้าออนก็น่าจะเก็บเวลา เห็นไลฟ์อยู่ แล้วก็เจอดอกไม้ โอ้มุมนี้สวยนะเห็นทุกคนนี่ มุมนี้ก็สวยนะเจอแสงธรรมชาตินะคะ เจอดอกไม้เจอแสงป้าออนขอบคุณกอดกอดกอดของป้าออนค่ะ เห็นไหมแสงสวยนะคะ <coughs> แสงสวยแสงสวยนะคะ ไปอัดเป็นไอ้นี่ก็ได้เป็นอัดเป็นไฮไลท์ก็ได้แต่เยอะแล้ววันนี้นะคะ สาววีโอก็จะเน้นให้ความรู้ ถ่ายทอดความรู้ที่เราได้มานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ้าวความรู้อะไรล่ะหลายๆคนอยากจะรู้บรรยากาศสวยค่ะสาววีโอใช่ใช่ <coughs> ความรู้เรื่องของการทำคลิปบ้างนะคะการทำธุรกิจบ้างนะคะ แต่ว่าถ้าเราพูดเยอะๆบางทีเพื่อนไม่ชอบ ป้าออนบอกว่าดอกไม้ สวยดอกไม้สวย ลมเข้ากันดีมากเลยค่ะสวยงามนะใช่ไหมป้าออนน่ะเนี่ยแสงแสงแสงนะคะแสงมีส่วนนะทุกคนเห็นไหมแสงที่แบบที่เราเลือกเวลา เราเลือกเวลา8 โมง 9 โมงเนี่ยมันจะ